ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกอีกรอบครับ8โมงนิดๆนะครับผมเรามา ตีนะครับเจ้าโรงสีข้าวกันดีกว่านะครับ เจ้า มาตาโดกัสใช่ไหมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ID หลัก ID เดียวเนี่ยนะครับเลเวล 41 ของผมเนี่ยครับจะสามารถโซโล่เดียวนะครับ <laughs> สู้กับเจ้า โรงสีข้าวได้หรือเปล่านะครับ มันเป็นธาตุ fairy นะเดี๋ยวผมจะใช้ เหล็กแล้วกันนะครับ สู้กับมันนะนะครับผมใช้ธาตุเหล็กแล้วกันนะครับ เหล็กนี่เขาใช้ชื่อว่าอะไรวะโลหะนะ ในนี้น่าจะใช้คำว่าโลหะมากกว่านะครับ นะครับผมโลหะจริง ๆด้วยนะครับ เอาเจ้าเมทากรอสนะครับขึ้นก่อนเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับตัวที่เป็น อุ้ยตัวไหนครับเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วครับ มันจะมีพวกธาตุดินอะไรผสมมาด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวดูเอาเจ้าอีทรานไปสักตัวหนึ่งครับ แล้วก็นี่ครับเอาตั๊กแตงแดงไปอีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็นธาตุเหล็กของผมนะ <laughs> เอาเตียก้าไหม เตียก้าไม่น่าใช่นะ เอาอีกสักตัวหนึ่งครับ เมทากรอส เตียก้าไหมครับ เอาเมทากรอส เอาตัวนี้แล้วกันอ่ะ <laughs> จะรอดไหมครับเนี่ย โอ้โห เอาชุดนี้ครับ มาดูกันครับว่าจะ ไหวหรือเปล่านะ ผมกลัวจะเจอธาตุดินธาตุไฟฟ้ามาผสมเนี่ยสิครับ อาจจะไม่รอดเอานะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้ามาตาโดกัสเนี่ยนะครับ จะอึดขนาดไหนครับโอเคครับ เป็นธาตุเหล็กครับ นะครับถ้าไม่ตายเป็นธาตุเหล็กครับนี่ครับได้ผลดีเยี่ยมครับ เหลือ160 วินาทีนะครับ ผมน่าจะทันนะผมว่านะ ผมว่าขอตัวแรกเนี่ยนะครับ ไปสัก1/3ของเส้นทางก็ได้ครับ โอ้โหแต่ว่าโดนเข้ามา ทีนึงนี่ครับ โอ้ไปครึ่งหลอดเลยครับผม โดนท่า ชาร์จนะครับ ฟ้าชาร์จ เอ้ยไม่ใช่นะครับท่าชาร์จไม่ตายของเจ้ามาตาโดกัสนะโอ้โห มาอีกแล้วครับ ไปอีกครึ่งหลอดโอ้โหเกือบครึ่งหลอดครับ โอ้จะไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เส้นทางเดินไปประมาณสัก30%แล้วนะครับผมเราก็สู้เขาได้อยู่นะ นะครับ สู้เขาได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวขอหลบๆหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะชาร์จท่าไม้ตายส่งเข้าไปนะครับ นี่ครับอย่าเพิ่งตายครับตายครับ เรียบร้อยครับโอ้โหอดชาร์จเลยครับผมแล้วครับ ตัวต่อไปครับยังเป็นธาตุเหล็กอยู่ครับนะครับผม เจ้าเมทาครอสของเราเนี่ยนะครับเมทาครอสเนี่ยยังเป็นธาตุเหล็กอยู่นะครับ ในท่าไม้ตายนะครับผม ท่าชาร์จนะครับนะ โอ้โหยังได้อยู่ครับไปที่ครึ่งทางแล้วครับผมแบตเตอรี่จะหมดครับ โอ้โหอะไรกันครับ <laughs> โอ้เมื่อสักครู่นี่ครับแต่ มาเจอรอ buff อากาศพอดีนะครับผม ก็น่าจะได้ CP สัก 1,600 นะครับจากประมาณ 1,400 ใช่ไหมนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ประมาณ 1,400 ตอนนี้ buff มาเป็น 1,600 นะไม่รู้เหมือนกันนะผมเพิ่งจับตัวแรกนะน่าจะเป็นตัวแรกของ ID นี้เลยนะครับผมโอ้เหลืออีก70วินาทีครับจะรอดหรือเปล่าครับ แต่ว่าเส้นทางนี่นะครับไปเกิน 70% แล้วครับผมขอหลบหน่อยหลบทันไหมโอ้ยหลบทันด้วยครับรอบนี้ชาร์จพลังกลับไปครับ ชาร์จท่าไม้ตายกลับไปครับ นี่ครับเมื่อสักครู่หลบทันครับโชคดีไปครับ นี่ครับข้อเสียของการที่เราไม่ยอมเปลี่ยนท่า fast charge นะครับแล้วก็ quick charge ด้วยนะครับผม คือท่าอะไรเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ทั้งท่าโจมตีเร็วแล้วก็ท่าโจมตีแบบชาร์จนะครับนะ ก็ท่าตีธรรมดากับท่าไม้ตายนั่นแหละนะครับเราก็เลยจะงงๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ไอตัวพวกนี้เนี่ยครับมันจะมีธาตุดินนะครับมาผสมนะธาตุหินมาผสมนะครับไฟฟ้ามาผสมด้วยนะครับอย่างเงี้ยครับผมก็ปวดหัวเลยครับอีก20กว่าวิครับโอ้ขอชาร์จสัก2ทีครับ น่าจะได้ครับ อีกโอ้โหมันอึดมากเลยนะครับเนี่ยยังตีไม่ลงเลยครับเนี่ยเหลืออีก10วินาทีครับขอชาร์จอีกสักทีนึงครับ15 14 13 12ขอชาร์จสวนหน่อยเอาแล้วครับจบไปที่10วินาทีครับ โอ้โหเกือบจะไม่รอดครับโอ้โหเพื่อนๆ ID เดียวนี่แทบไม่ลงครับ เสียงหายเลยครับ โซโล่เดียวนี่นะครับ แทบจะเอาไม่ลงเลยนะครับโอ้โหเหลือ10วิครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหดูสิครับว่าจะได้ CP สูงสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ shiny นะครับตัวนี้มี shiny ด้วยนะครับอยู่ที่ 1,605 ครับ buff อากาศนะครับผมอากาศเป็นเมฆใช่ไหมนะอ้าวนะครับ ขอใช้ธรรมดาจับก็พอนะครับผมบอกสับปะรดนะครับเอ้ยไม่ใช่สับปะรดครับราสเบอร์รี่ธรรมดาก็พอนะครับผม โอ้โห อึดนะผมว่ามันอึดนะครับโอ้ยไม่เอาแล้วครับผมเดี๋ยวมันหลุดครับ <laughs> เพราะว่าได้บอลแค่12บอลนะครับเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ ไม่ได้ตีกับเพื่อนเนาะแล้วก็มันก็เลยได้บอลน้อยนะครับผมเอาละครับ มาดูกันครับว่าจะ ได้ IV เท่าไหร่นะครับผมมี shiny นะครับตัวนี้นะ เท่าที่อ่านมา จากในเพจนะครับผม ของโปโกเทนเนอร์นะครับผมเอาละครับ แล้วก็ในกลุ่มนะครับไลน์กลุ่มส่งมานะครับอ๋อไม่สวยเท่าไหร่ครับ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่นะครับผมโอเคครับ ก็ สวยงามตามท้องเรื่องครับมาตาโดกัสนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไป search หานิดนึงครับ นะครับมาตา โดกัสเนี่ยครับ โอ้ เป็นตัวแรกในโปเกเด็กซ์จริงๆด้วยครับผม เอาละครับ แต่ candy นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ candy นี่น่าจะมาจากตัวนี้นะครับ 1,257 ครับ <laughs> ในร่างของการ่านะครับผม 1,257 นี่นะครับ เอา candy ของเจ้าตัวนี้มาใช้ได้เลยนะ โอ้ นี่คือข้อวิเศษของร่างการ่านะครับผมดีอย่างนี้นี่เองครับ เอาลูกอมของ gen ธรรมดาเนี่ยนะครับ มาใช้ได้เลยนะครับผม เป็นตัวแรกในโปเกเด็กซ์ครับผมก็สวยงามครับเจ้าลงสี <laughs> กาลาฟอร์มนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าช่วงสายๆบ่ายๆเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้8 โมงกว่าๆไปก่อนนะครับผมตอนนี้สวัสดีครับ